ครับ สวัสดีครับเพื่อนผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับ วันนี้ในนามของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ก็ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เราก็มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการเดินทาง เราก็ได้มีการจัดทำแคมเปญรณรงค์นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยขึ้นนะครับ ก็คือเป็นแคมเปญที่เรียกว่าขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้แรงงานนะครับ เราจะช่วยกันรณรงค์เพื่อให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยเดินทางกลับบ้านนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ ซึ่งในส่วนของการรณรงค์ในครั้งนี้นะครับ เราได้จัดทำเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการจัดทำคู่มือเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางให้กับทุกท่าน ดังนั้นเนี่ยหากท่านสนใจนะครับ ก็สามารถติดตามจากรายละเอียดที่จะอยู่ในคลิปตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในรายละเอียดของ การเดินทางเนี่ยมีหลาย ๆ เรื่องนะครับที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้งจักรยานยนต์นะครับ รวมไปถึงข้อควรรู้ในการปฏิบัติเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น คุณจะติดต่อใช้เบอร์อะไรบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆหรือสิ่งสิ่งจะเป็นเหล่านี้นะครับ ในคลิปของเรานะครับ เราจะมีคลิปที่เราเรียกว่าเป็น do's and don't นะครับ เพื่อการขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งท่านสามารถติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังจากคลิปตรงนี้ได้ครับผมเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับ เพื่อนผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย แล้วก็กลับมาทำงานด้วยความปลอดภัยครับ ในช่วงสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ แล้วก็ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาครับผม ขอบคุณครับ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กัน